สวัสดีค่ะจ้ามื้อนี้เพิ่นสิพาไปส่งกล้วยฉาบนำกันเนาะค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้เฮาก็สิไปแต่เช้าแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าสวยมากกะย่านฮ้อนแดดเนาะนี่แหละค่ะ จ้าไปค่ะ ไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง ไปส่งกับบ่ฮู้ว่าสิไปไกลส่ำใดเนาะค่ะต้องออกถ้าเช้าแน่เนาะถ้าเฮาบ่ออกแต่เช้าจั่งสิมันฮ้อนไหมค่ะ จ้าถึงหม่องแล้วค่ะ ถึงอันสิส่งอันน้ำรถอ่ะพ่อค้าเขาเนาะค่ะเนาะ
มันเป็น
อันนี้เท่าไหร่เพิ่นเอาเท่าไหร่
100
เพิ่นเอา100บ่ จ้า
หายไปเลย
เออ อันนี้ก็มาฮอดร้านแรกอะอยู่ในหมู่บ้านเฮานี่ล่ะจ้ากะเป็นงานอยู่ร้านค้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ จ้ามื้อนี้ก็ร้านแรกกะร้านรถกับข้าวเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพิ่นก็สิห้อยของเต็มเลยจ้า จ้า
ฮะ
จ้า100ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
เอาได้เลขตัวไหนล่ะ
แน่
นั่นเนี่ยหาของเลขผมไว้แม่ไก่มือ
สิว่าถามหาเลขจังไหนเนาะวันนี้เนาะ
เรียนบ่เรียนหนังสือสิ
จ้าบัดนี้เฮาไป หมู่บ้านใหม่เนาะค่ะเนาะร้านแรกค่ะ ได้แล้วจ้า100ค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้อง อันนี้เฮาสิไปร้านทางใดอีกบัดนี้
บ้านตูมบ้าน
ไปบ้านตูมจ้าไปบ้านตูม ช่วงนี้หมอกก็หลายค่ะหมอกหลาย หมาไล่
ไทยเอาไหม
หมาไล่หมาไล่ หมาไล่ค่ะโอ้ย
เนี่ย มาเราจะของเลย
รถมันซ่าหลายหมามันก็เลยไล่ทัน เอาแน่ โอ้ รถซ่าหลายหมาก็เลยไล่ทัน กำลังเข้าอัน บ้านตูมจ้าหมู่บ้านตูมใหญ่เนาะค่ะเนาะกำลังเข้าตูมใหญ่ มื้อนี้ก็จุดหมายปลายทางของเฮาก็อยู่ไกลเติบอยู่ค่ะ ก็เลยได้ออกมาแต่เช้าแหน่จักหน่อยเนาะอากาศมื้อนี้ก็เย็นเย็น เพราะว่าหมอกหลายเนาะ รถสตาร์ทบ่ติดค่ะ บ่ทันได้นี่อยู่ ได้ส่งขนมแค่ร้านเดียว รถสตาร์ทบ่ติดเลย รถก็ฮ้างพร้อม ร้านซ่อมเขาเจ้าแต่เช้าหลายเพิ่นก็บ่ตื่น เอาลองเบิ่งใหม่เบิ่ง เอาติดบ่ ติดบ่ โอ้ย สั่งมาว่าอันนี่เนาะ ค่ะ ตอนนี้รถสตาร์ทติดแล้วค่ะ แต่ว่ามันผ่อนบ่ได้เนาะค่ะเนาะ กลับบ้านคืนก่อนเนาะ ไปเอารถไปเปลี่ยนก่อนค่ะ ส่งได้แค่ร้านเดียวนึงจ้า เดี๋ยวเอารถไปเปลี่ยนก่อน ค่ะ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วจ้า เอารถมาเปลี่ยนเนาะ รถมันสตาร์ทบ่ติด พอสตาร์ทติดแล้วมันก็ผ่อนบ่ได้ ก็เลยได้เอารถมาเปลี่ยนคันไปส่งใหม่ ค่ะ เตรียมเอาอันขนมเปลี่ยนขึ้นรถคันนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนขึ้นรถแล้วค่ะ แน่ มาถึงบ้านก็สตาร์ทติดเนาะ รถก็ได้ ค่ะ ก็สิได้เปลี่ยนรถไปล่ะค่ะพี่น้องบัดนี้ จ้า สิได้เพิ่นไปผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ รถมันหนักคนนำคือใดดอก มันไปหลายคนแล้วมันเลยบ่ติด ปกติมันก็ขี่ง่ายง่ายเลยค่ะ รถคันนี้ มื้อนี้มันจักว่าเป็นอิหยังบุ ค่ะ สิได้ให้เพิ่นไปผู้เดียวเนาะ จ้า มาเบิ่งของค่ะ ของก็ยังเต็มกะลังอยู่คือเก่า จ้า กำลังสิออกกันไปขายของอีกก่อนค่ะ รอบสอง อันว่างหันกับรถอันไปฮอดบ้านตูม รถสตาร์ทบ่ติดเนาะค่ะเนาะ สิไปเติมน้ำมัน รถเพิ่นสตาร์ทบ่ติด ให้ลาวไปผู้เดียวซะบัดนี้ ให้มันหมานเด้อ อัน โอ้ยเนาะพี่น้อง ทั้งหมาไล่ทั้งอันนี้ พุ่นไปละค่ะ ไปผู้เดียวซ่าน ไปอันส่งอันนั้นนำกันอันยามใด สองคนยามใด รถอันมันนั่นสตาร์ทบ่ติดยามนั้นน่ะ จักว่าเป็นอีหยัง ข้อยก็ว่ามันหนักกันข้อยคักๆ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ค่ะ มาฮอดบ้านว่าหั่น มาเบิ่งว่าหมดบ่ โอ้ หมดเลยตอนนี้ โอ้ย ได้ของเล่นมาฝากลูกพร้อม อันนี้เป็นน้ำมันน้ำตาลเนาะ
รถเข็นเสือ
รถเข็นเสือ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามารับชมจ้า